ทำไมต้องมาเห็นผีด่าน professional ด้วยวะ
พร้อมพร้อมเปิดได้เลยไม่มีเขาดาว
ภูมิเห็นผี ไป Suicide Squad
ต้องมีเพลงตีมเปิดตัว
ทำไมไม่มีอุณหภูมิขึ้นอ๋อโอเคขึ้นแล้ว
คุณที่ชอบคิดว่าเวลาเจอเตาไฟอยู่ใกล้ๆไงผีชอบอยู่ชั้นบน ถ่ายถ่ายวูดูดอตรงนี้หน่อยใครมีกล้อง
มีมีมี
เนี่ยในตู้ชั้นสองนี่
ไหนวะ
ตรงนี้แก้วตรง มึงหันมาตรง นี่นี่นะเนี่ย
ไหนวะ
นี่นี่ตู้คอมบอร์ดนะ
นี่ตู้นี้ตู้นี้ ตู้นี้ตู้ไม้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมไฟเร็ววะ
แก้วอยู่ไหนวะ เนี่ยตู้นี้
มึง มึงมึงอยู่ไหนวะ
นี่หน้าบ้านเนี่ย
เนี่ย มึงมองไปในตู้ชั้นสองดิ
อืม
เจอไหมครับ ไม่น่า เฮ้ยสิบว่ะสิบว่ะ
อืมไหน
เดี๋ยวนะตะกี้มันเดินผ่านแน่เลย แถวห้องนี้สิบสองอ่ะ สิบเอ็ด สิบ
ฮะ
เอ๊ะ
อืม
ตรงนี้ตรงนี้มีสองเม็ด
อืม
เออเก้าเนี่ยตรงนี้เก้าสิห้องกินข้าวประมาณ
อืม
เก้าสิบเก้าสิบอยู่โซนโต๊ะกินข้าวนี่
แต่เหมือนมันผ่านนะมันไม่ได้อยู่
อ๋อมันเดินดูก่อนนะ
หายไปแล้ว สัญญาณหายไปแล้ว
ยังสิบอยู่นะตรงโต๊ะเนี่ยเก้าสิบตรงนี้ ตรงโต๊ะนี่เก้าสิบแน่นอน โต๊ะกินข้าวเลย เนี่ยตรงนี้ได้ เนี่ยตรงนี้เก้าจุดสามนะมุมโต๊ะนั่งเล่น เนี่ยตรงนี้
อืม
ตรงไหนนี่หรอ
โต๊ะไอ้โต๊ะรับแขกด้านซ้ายมือ
มันขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ ตรงเก้าอี้นี่เจ็ด
อืม
เจ็ดกับแปด อืมคนเรียบร้อยเลยวางหนังสือไว้บนไอ้นี่ด้วยนะ
พอดีเฮีย
กูเอง
พร้อมมีพร้อมมีเก้าอี้ด้วยอ้าว
มึงเขียนอ่ะ
ไฟเหรอ ยังไม่เขียนแต่หมายถึงแบบ
ก็เขาจะได้นั่ง
เรียบร้อยเรียบร้อยมาก
ก็จะนั่งเขียนง่าย
อืม อ้าวหายไปไหนกันหมด
มี Ghost Orb มี Ghost Orb
หายไปไหนกันหมดอ๋ออยู่นี่
มี Ghost Orb
อืม
ๆเห็นแล้วตรงเก้าอี้
เอาหนังสืออะไรไปตั้งยัง
ตั้งแล้วอยู่ตรงโต๊ะเลย
ตั้งแล้ว
เหลือถ่ายรูปผีอ่ะ
อืม
เฮ้ยเหลือเจอผี
<laughs>
ขอบคุณนะ
ไอ้คู่แฝดกลับเข้าไป
มาเอาของ
สมุดอยู่ไหน
หมุดอยู่บนโต๊ะ
ไกลจัง
สมุดอยู่บนโต๊ะ
รับแขกอะ
บนโต๊ะข้างๆเก้าอี้ห้าสี่ ตรงนั้นน่ะตรงเก้าอี้นั่นแหละ
Give us a sign.
อ้าวแล้วเอาหนังสือออกมาแล้วเหรอ
กระป๋องเกลือไปอืม เอาอะไรมาเล่นเพิ่ม มาไหม
เหมือนมันไปแล้วปะวะ
เอา Spirit Box มาพูดตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
เออมีใครหยิบ spirit box ไปปะ
หยิบมาหยิบมา
พูดไกลๆผีหน่อย มีใครเอา ยู วี มาส่อง Fingerprint นะครับ
ให้ส่องตรงไหน
เดี๋ยวไปหยิบ เดี๋ยวไปหยิบให้
เท่าไหร่เท่าไหร่ ที่พื้น อ้าวใครหยิบ อี เอ็ม เอฟ ไปอ่ะ
ห้าห้าห้า
ห้า
Give us a sign.
Do something เชื่อมปิดไฟเหรอ
Show yourself.
Are you here?
Show yourself.
เฮ้ยเฮ้ยโผล่แล้วโผล่แล้วผีนอนผีนอน
ผีน้อง
ล่าล่ามาล่ามาล่า
ล่าด้วย หนีห้องไหนดีวะ
ห้องขวาห้องขวาห
ขึ้นข้างบนขึ้น
ห้องนี้แล้ว
้องขวาห้องขวาห้องขวา
ข้างบนขึ้นข้างบน
ไอ้เหี้ยกูเข้าห้องนี้ไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปิดปิดปิด
ปิด
โอ้ชิบหายละน่าจะตายว่ะ
อ่ะ
ตายว่ะเฮีย
มึงจะออกประตูหน้าบ้าน
ที่ไหนที่ไหน อ๋อ
แก้วจะออกหน้าบ้านใช่ไหม้
ตายไม่ได
คุณแก้วตามขึ้นมาตายไปเลยอะ
มัน
แอก
ข้างบนมันไกลไปอ่ะ
เดินไม่ทัน
แก้วอยู่ไหนถ่ายรูปก่อน
ผมถ่ายละ
อยู่ตรงประตูเอ้ยนี่เลยข้างหน้าเลย
ตอนนี้มันโปรนี่ถ่ายไปก็ไม่มีผล
อ๋อไม่ได้เปิดคำ
เผื่อไว้เผื่อไว้
เราได้หลักฐาน
เมื่อกี้เห็นผีตรงไหนผมไม่เห็น
อยู่ตรงบันได
อยู่ตรงไอ้โต๊ะกินข้าวไอ้โต๊ะรับแขกอ่ะเป็นผีนอนอ่ะ
อยู่ตรงบันได ผมอยู่ตรงบันไดนะถ่ายยัง
ไม้กางเขนไม่ช่วยมีรอยมีรอยเท้าแต่ไม่มีรอยมือ
กูอยู่ข้างหน้ามึงเนี่ยเออแต่ไม่เห็นตัวนะเมื่อกี้
เห็นเลยกูเห็นเต็มๆเลย
อินผีนอนเหรอ
อืมผีนอน
พินงั้นจะท้อนอีกไหม
แต่ quest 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 ผ่านหมดแล้วเหลือแต่ตอบสมุดอ่ะ
เนาะ แต่เมื่อกี้ที่แก้วบอก E M F ห้าป่ะ
ใช่ห้า
ใช่
มันก็ทันอยู่
ใช่ใช่
แก้วสังเวยแล้วไป
เฮ้ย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 ไฟกระพริบ
มัน Phantom Jinn Shade อ่ะ
โอ้หันมาหาตอนกล้อง
คือถ้าตายยังจะเห็นผีได้ปะไม่ได้ใช่ปะ
จะเห็นจะเห็น
เห็นเห็นมันมันอยู่โลกเดียวกันเลยแม่งเห็นแบบเต็มเต็มเลย
What จริงเหรอ
เวลาผีหันมึงจะเห็นแบบเป็นตัวเลยอะ
ไปไหนอ่ะไปไหนกัน
เย็ ด
สรุปเรามีอะไรบ้างนะหลักฐาน
หลักฐานมีแค่
อี เอ็ม เอฟ
Ghost Orb กับอี
แต่มันมันจะทำอะไรกูไม่ได้สินะใช่ไหมหรือเปล่า
เอ็ม เอฟ
ไม่ได้
ไม่ไลท์ด้วย
ถ้าได้ก็แปลกๆน่าจริงจริงๆมันน่าจะได้
อากาศก็ไม่เย็นกลัวคดกลัว
หรือว่า Phantom เพราะตอนนี้
กลัว
Sanity เราลดลดเยอะมากเลย
อืมเทาเป็นแฟนทอมไปเลยก็ได้
อืมอาจจะจินวะเพราะมันไม่ดับไฟอ่ะ
Phantom มันไม่ freezing อ่ะ
อืมเออแต่ freezing นี่มันชัดเจนว่ะ Phantom กับเฉดอ่ะ
มี Jinn ด้วย Jinn
จินจินมันจะเปิดไฟดีไหมนี่มันดับไฟ
เดาเลย
จริงๆมันก็เดินเร็วนะตามคุณตามคุณแก้วเร็วนะ อืม
คือไม่รู้จะเดินไปไหนจริงๆก็เลยแบบ
สรุปว่าตอบอะไรกัน อ่ะกูเดา Phantom แล้วกัน
อืมดูดาวเฉด
ปิดรถเลยไหม
มา
ครับครับ
แก้วแก้วเดาด้วยแก้ว
<laughs> อืม
ตอบตอบกันบ้านด้วย
ตอบกับพัน
อ๋อเอาเฮียยังได้เหรอวะ Ghost Orb แล้วอะไรนะ อี เอ็ม เอฟ แล้วอะไรนะ
Ghost Orb อี เอ็ม เอฟ อีกอันไม่รู้
จินก็จินก็จิน เอาละไป
จีนว่ะ
อืมมันไม่ปิดไฟอ่ะ
เชี่ย
พอยังอีกสักด่าน
สักด่านมา